วันนี้ก็จะมาเปิดวาร์ป iPhone สิบสอง Pro Max ที่ลูกค้าหลายคนทักเข้ามาสอบถามว่าแอดมินมีเครื่อง iPhone สิบสอง Pro Max ไหมครับ หนึ่งสองแปดสองห้าหก มีไหมครับผม ตอนนี้ก็มีเป็นเครื่อง iPhone สิบสอง Pro Max สองห้าหก เครื่องนี้เลยนะ บอกเลยว่าเครื่องนี้สภาพใหม่มากๆเลยนะ เดี๋ยวจะพา test การใช้งานให้ดู การ touch นะครับผมสามารถ touch ใช้งานได้ปกติเลยนะ เดี๋ยวจะ test การ touch screen ของหน้าจอนะ ตัวนี้ก็สามารถ touch ใช้งานได้ปกติเลยทุกจุดเลยนะ ไม่มีจุดไหนที่ touch ไม่ได้นะครับผม ต่อไปก็จะเปิดแสงสว่างของหน้าจอให้ดูนะ ตัวนี้ก็มี True Tone นะ ใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันเลยนะครับ ต่อไปก็จะ test กล้องเลยนะ กล้องหน้ากล้องหลังคูณ ศูนย์จุดห้า คูณ หนึ่ง คูณ สอง คูณ สาม ได้หมดเลยนะ กล้องหน้ากล้องหลังก็ใช้งานได้ปกติเลยนะ เครื่องนี้ก็สุขภาพแบตอยู่ที่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เป็นเครื่องแบตแท้ไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ เครื่องนี้ไม่เคยผ่านการซ่อมมาก่อนนะครับ ผมก็สามารถใช้งานทุกฟังก์ชันได้ปกตินะ ไม่ว่าจะเป็น Face ไอ ดี ก็ใช้งานได้นะ ซิมสามารถใส่ได้ทุกซิมเลย ไม่จำกัดซิมนะ ไม่มีการล็อกซิมด้วย สามารถรีเครื่องได้ปกตินะครับผม สามารถ restore ได้ตลอดเลย iPhone สิบสอง Pro Max สองห้าหก เครื่องนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ผ่อนนานสูงสุด หก เดือน เดือนละ สาม ใบเทา เจ็ด ใบแดงนะครับ ผ่อนไปใช้ไปวางดาวรับเครื่องไปใช้งานได้เลย สนใจทักทาง inbox สอบถามกับแอดมินได้เลยนะครับ